สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ความเนื่องจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็เหมือนกำลังถูกไล่ล่าโดยยอดเขาแห่งดาบนะครับแล้วก็จัดการหนึ่งคนจนได้สัญลักษณ์มาหนึ่งอันเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ถูกล่า ตุม จู่ๆคลื่นพลังหยวนอันบ้าคลั่งก็ระเบิดขึ้นในป่าทึบทำลายพื้นที่โดยรอบจนพังทลายต้นไม้หนาทึบต้นแล้วต้นเล่าหักลงที่เอวของพวกเขาพื้นที่ในป่าถูกเคลียร์ออกไปโจหยวนยืนอยู่กลางพื้นดินที่พังทลายนั้นในขณะที่ศิษย์คนหนึ่งได้ล้มลงหันหน้าไปทางท้องฟ้าในระยะห่างจากด้านหน้าของเขาก่อนถูกพัดพาลงไปโดยลำแสงตราประทับเรืองแสงตกลงบนหลังมือของโจหยวนตอนนี้เขามีตราประทับอยู่สี่อัน อีกสิบหกอันโจหยวนขมวดคิ้วเขากำลังตามหาศิษย์ที่อยู่คนเดียวมาเป็นเวลานานพอสมควรแต่ตอนนี้ตระหนักได้แล้วว่าศิษย์จากยอดเขาอีกหกยอดเขาได้เริ่มรวมกลุ่มกันเป็นสองหรือสามคนเพื่อคอยระวังยอดเขาอื่นๆเป็นการชั่วคราวทำให้เขาทำอะไรได้ยากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้วผู้เข้าร่วมคนอื่นๆก็ไม่ใช่พวกธรรมดาหากเขาเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้เป็นเวลานานเกินไปเขาก็จะได้รับบาดเจ็บแม้ว่าสุดท้ายเขาจะชนะก็ตามยิ่งไปกว่านั้นเขายังต้องเฝ้าระวังผู้เข้าแข่งขันของยอดเขาแห่งดาบตลอดเวลาอีกด้วย ในเวลาเช่นนี้เองที่สภาพอันน่าสังเวชของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกเปิดเผยผู้เข้าร่วมจากยอดเขาทั้งหกแห่งมีจำนวนเป็นสิบสิบคนในขณะที่ทั้งสามฝ่ายของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์รวมกันมีเพียงห้าคนเท่านั้นในจำนวนบุคคลทั้งห้าคนนี้สามคนก็มาจากฝ่ายของลู่หงการที่พวกเขาไม่ก่อปัญหาให้โจหยวนก็ถือว่าเป็นการดีอยู่แล้วดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะร่วมมือกัน ไม่แปลกใจเลยที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะมีศิษย์สายม่วงเพียงไม่กี่คนโจหยวนส่ายหัวในใจการแข่งขันแบบนี้ถือว่าเป็นข้อเสียเปรียบสำหรับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์มากเกินไปแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากที่พวกเขาได้มีศิษย์สายม่วงใหม่หนึ่งหรือสองคนในทุกๆปี นั่นใครในขณะที่ความคิดต่างๆหมุนวนอยู่ในหัวโจหยวนดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นเขาหันกลับไปทางป่าด้านขวาของเขาพู่กันหยวนรวมสวรรค์ในมือขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วขณะที่ขนสีขาวราวกับหิมะจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกไปขนแต่ละเส้นคมกริบราวกับมีดมันพุ่งผ่านอากาศโจมตีเป็นการโจมตีที่น่าเกรงขามยิ่งนัก ตุม พลังดาบแห่งความตายพุ่งออกมาจากป่าเบี่ยงเบนขนสีขาวราวกับหิมะทั้งหมดออกไปด้วยเสียงดังและกึกก้องต้นไม้ยักษ์บริเวณใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากแรงกระแทกล้มลงทีละต้นโจหยวนมองไปรอบๆพบเพียงดาบของชายหนุ่มที่มีสีเขียวพลังหยวนที่อยู่โดยรอบตัวเขาแข็งแกร่งและมีพลังเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันก็คมกริบอย่างยิ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าดาบเล่มนั้นทำมาจากพลังหยวนดาบของชายหนุ่มเอียงลงที่ข้างตัวของเขาขณะที่เขายิ้มให้โจหยวน ฮ่า ข้าแค่ผ่านทางมาเท่านั้นโจหยวนเหลือบมองที่หลังมือของชายหนุ่มเห็นตราประทับสามอันสิ่งนี้ทำให้เขาประหลาดใจเมื่อคิดว่าเพื่อนคนนี้ก็สามารถเอาชนะศิษย์สามคนได้เช่นเดียวกันดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไป เจ้ามาจากยอดเขาแห่งดาบงั้นเหรอโจหยวนถามขณะที่เขากำพู่กันหยัวรวมสวรรค์ ยอดเขาแห่งดาบหลัวเต้าชายหนุ่มพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เจ้าได้ติดตามข้ามาสักพักแล้วใช่ไหมโจหยวนกล่าวความจริงก็คือเขารู้สึกได้อย่างแวบหนึ่งว่ามีใครบางคนกำลังติดตามเขาอยู่มาตั้งแต่ในก่อนหน้านี้คนคนนี้ก็น่าจะเป็นหลัวเต้าหลัวเต้าพยักหน้าอีกครั้งเมื่อได้ยิน เจ้าจะมาถ่วงเวลาข้าหรือไงรอยยิ้มขี้เล่นดูเหมือนจะผุดขึ้นจากมุมปากของหลัวเต้าขณะที่เขามองโจหยวน ถ่วงเวลาเหรอ ศิษย์น้องโจหยวนเจ้าประเมินตนเองสูงเกินไป ถึงแม้ว่าศิษย์พี่เล่ยเทียนจะวางแผนกับเจ้าแต่ข้ารู้สึกว่าเจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะให้เป็นศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบที่มีความสามารถของพวกเรามารุมจัดการกับเจ้าเลย เพราะฉะนั้น ข้าถึงเปิดเผยตัวออกมาในตอนนี้แสงระยิบระยับพรางพรายบนดาบของเขาขณะที่เขาค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปทางโจหยวนชายหนุ่มมีแววตาเฉียบคมและภาคภูมิใจขณะที่เขากล่าว หลังจากที่ข้าดูเจ้าด้วยตาตนเองก็เข้าใจแล้วว่าแผนการของเขาก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปวับทันใดนั้นทันทีที่คำพูดเหล่านั้นหลุดจากปากของเขาร่างอันล่องลอยของโจหยวนก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วทิ้งภาพดวงตาต่างๆเอาไว้ในอากาศพุ่งเข้าไปหาหลัวเต้า ช่างโง่เขลาความโกรธฉายแวบในดวงตาหลัวเต้าเมื่อเห็นว่าโจหยวนไม่สนใจคำพูดของเขาเลยและเลือกที่จะเพิกเฉยโจมตีมาที่เขาแทนในสายตาของหลัวเต้าคู่ต่อสู้ของเขากำลังดูถูกเขาอย่างชัดเจน นี่เจ้าเชื่อจริงๆเหรอว่าการเอาชนะเว่ยโยซวนจะทำให้เจ้ามีสิทธิ์ยิงยโสได้ขนาดนี้ ข้าจะบอกให้เจ้ารู้ไว้เว่ยโยซวนก็เคยพ่ายแพ้ข้าไปแล้วตอนที่เขาอยู่ในยอดเขาแห่งดาบเท้าหลัวเต้ากระแทกลงบนพื้นอย่างรุนแรงพร้อมกับคลื่นพลังหยวนพลังอันแหลมคมพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาทำให้เกิดแผลลึกบนพื้นดินโดยรอบตัวในทันทีดาบอันคมกริบแล่นไปในอากาศมุ่งตรงไปที่โจหยวนแต่โจหยวนก็ยังเร็วกว่าทิ้งภาพติดตาเอาไว้ขณะที่ดาบนั้นฟาดลงไปในอากาศที่ว่างเปล่าสายตาของโจหยวนจ้องไปที่หลัวเต้าในทันทีโจหยวนรู้ว่าศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบกำลังมาที่นี่อย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องกำจัดหลัวเต้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ ความโกรธในดวงตาหลัวเต้าทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเมื่อเห็นโจหยวนกำลังเข้ามาใกล้ ดาบในมือของเขาสั่นสะท้านในทันใดขณะที่เสียงดาบดังขึ้น พลังหยวนอันแข็งแกร่งหลั่งไหลเข้าไปในดาบทำให้แสงดาบนับไม่ถ้วนระเบิดออกจากร่างกายของเขา ขณะที่พลังอันร้ายแรงพุ่งกระจาย แม้แต่ศิษย์สภาวะเบิกเนตรชั้นที่หกยังต้องถอยหนีเพื่อเผชิญกับพลังนี้ อย่างไรก็ตามเกล็ดสีฟ้าอ่อนก็ปรากฏบนร่างของโจหยวนเพื่อปกป้องเขา เกล็ดงูสวรรค์ขวับ ลัวเต้าหัวเราะอย่างเย็นชาขณะที่ดาบในมือของเขาพุ่งไปข้างหน้ามันแยกพื้นดินตรงหน้าเขาออกจากกันในทันทีเหมือนสายฟ้าแลบแวบผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไม่อาจหยุดยั้งได้แสงดาบสะท้อนในดวงตาโจหยวนแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆบนใบหน้าของเขาเลยไม่เพียงแต่เขาจะไม่ขยับเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ร้ายแรงนี้เท่านั้นเขายังยื่นมือออกไปจะคว้ามันไว้อีกด้วย เขานั้นจะรับมันด้วยมือเปล่า ร้นหาความตายดวงตาหลัวเต้าแข็งขึ้นการโจมตีด้วยดาบของเขาสามารถฟันได้แม้กระทั่งภูเขาคิดไม่ถึงเลยว่าโจหยวนจะกล้ารับมันด้วยมือเปล่า เคร่ง ขณะที่สัมผัสกันนั้นขนพู่กันสีขาวก็พันรอบมือปกคลุมเกล็ดของโจหยวนราวกับถุงมือไหมมันคือพู่กันหยวนรวมสวรรค์ อัคราหยวนระดับสี่มือทองเล้นลับจู่ๆอัคราหยวนก็สว่างขึ้นบนฝ่ามือของโจหยวนคลื่นแสงประหลาดแผ่กระจายออกไปแสงสีทองสาดส่องลงมาบนมือเต็มไปด้วยเกล็ดและถุงมือขนพู่กันจนกลายเป็นประกายสีทองราวกับว่ามันทำมาจากทองคำมือสีทองยื่นออกไปคว้าดาบแสงใบดาบคมกริบของมันขูดเข้ากับฝ่ามือของเขาก่อให้เกิดประกายไฟพุ่งออกมาแต่ว่าไม่ว่าแสงดาบจะดิ้นรนอย่างไรก็ไม่สามารถตัดผ่านชั้นป้องกันหลายชั้นของโจหยวนไปได้ความตกใจปรากฏชัดในดวงตาของหลัวเต้าเขาไม่อาจเชื่อได้เลยว่าโจหยวนจะจับดาบด้วยมือเปล่าได้จริงๆยิ่งไปกว่านั้นเขายังทำให้ดาบของหลัวเต้าสูญเสียประสิทธิภาพลงไปอีกด้วยชิง มือสีทองโจหยวนเลื่อนลงมาตามดาบขณะที่ร่างของเขาเคลื่อนเข้ามาใกล้ดวงตาหลัวเต้าหดลงอย่างกระทันหันตูม พลังหยวนสีทองหมุนวนไปรอบๆหมัดที่ปกคลุมเกล็ดอีกข้างของโจหยวนขณะที่มันกระแทกเข้าที่ท้องของหลัวเต้าอย่างไม่ปราณีหมัดนี้ได้กระจายพลังหยวนที่ไหลเวียนอยู่ในร่างของหลัวเต้าโดยตรงด้วยพลังหยวนนั้นพลังหยวนในร่างกายของหลัวเต้าแตกกระจายเขาขดตัวด้วยความเจ็บปวดสีผิวเปลี่ยนเป็นซีดขาวราวกับคนตาย เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าในการแลกเปลี่ยนเพียงครั้งเดียวโจหยวนจะสามารถหาช่องพลังหยวนของเขาด้วยหมัดทำให้เขาสูญเสียพลังในการต่อสู้ไป โจหยวนหัวเราะเบาๆขณะที่เขามองดูความไม่เชื่อบนใบหน้าของหลัวเต้าก่อนที่เขาจะพูดอย่างใจเย็น ความจริงก็คือเจ้าควรจะฟังศิษย์พี่ของเจ้า มากกว่าที่จะต้องการเอาชนะข้าเพียงลำพังเพื่อแสวงหาชื่อเสียง เจ้ายังไร้เดียงสาเกินไปศิษย์พี่หลัวเต้า ลำแสงพุ่งลงมาจากท้องฟ้าห่อหุ้มร่างหลัวเต้าอย่างไรก็ตามทันทีที่เขาถูกส่งออกไปจีหยกก็ได้ออกถุยจีหยกก็ได้แตกออกจากที่เอวของหลัวเต้าในทันทีทำให้เกิดกลิ่นหอมฟุ้งไปทางโจหยวนโจหยวนถอยห่างอย่างรวดเร็วแต่บางส่วนก็ยังสามารถสัมผัสที่ตัวเขาหลัวเต้าได้ตะโกนอย่างโหยหวน อย่าได้ดีใจเกินไปนักโจหยวน ศิษย์พี่เล่อเทียนและคนอื่นๆกำลังรู้เร็วๆนี้ว่าเจ้าอยู่ที่ไหนก่อนที่เสียงของเขาจะจางหายไปเขาก็ได้ถูกส่งออกไปแล้วโจหยวนสูดกลิ่นในร่างกายตนเองกลิ่นนั้นจางมากแต่ยากที่จะกำจัดออกทำให้เขาขมวดคิ้วชั่วขณะก่อนจะหันหลังกลับและวิ่งเข้าไปในป่าทึบอย่างรวดเร็ว อยากเล่นกันนักใช่ไหม งั้นข้าจะอยู่กับพวกเจ้าทุกคนตั้งแต่ต้นจนจบเลยขณะที่โจหยวนจากไปเขาไม่รู้ว่าการต่อสู้ที่เขาเพิ่งจะยุติอย่างรวดเร็วนี้จะทำให้เกิดความโกลาหลนอกเทือกเขา บรรยากาศภายนอกเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเหล่าศิษย์จำนวนมากกำลังจ้องมองบนท้องฟ้าด้วยความตื่นเต้นซึ่งการต่อสู้อันดุเดือดกำลังฉายออกมาจากกระจกทุกคนที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมการทดสอบศิษย์สายม่วงนั้นโดยพื้นฐานคือศิษย์สายทองชั้นยอดในนิกายชางซวนซึ่งมีสถานะค่อนข้างสูงอยู่แล้วดังนั้นเมื่อบุคคลเหล่านี้ทั้งหมดมารวมตัวกันเพื่อแข่งขันการต่อสู้ระหว่างพวกเขาจึงน่าตื่นเต้นมากจนศิษย์ส่วนใหญ่ไม่อาจละสายตา ซึมซึม เหล่าศิษย์ถูกกวาดล้างด้วยลำแสงอย่างต่อเนื่องการถูกโยนลงไปในแม่น้ำที่คดเคี้ยวรอบเทือกเขาเหล่าศิษย์เหล่านี้ก็คือผู้ถูกกำจัดออกว้าวสู้หันจากยอดเขาชางซวนช่างน่าทึ่งซะจริงนางได้รับตาประทับไปแล้วห้าอัน มู่ชุนเล่ยจากยอดเขาดอกบัวหิมะได้รับตาประทับห้าอันเช่นเดียวกัน ยังมีเล่อเทียนจากยอดเขาแห่งดาบและรุ่นพี่เสียอยู่จากยอดเขาอัคราวิญญาณอีกด้วยไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาเป็นศิษย์สายทองอันดับต้นๆของยอดเขาพวกเขาความสำเร็จในการต่อสู้ช่างน่าทึ่งจริงๆพวกเขามีพลังมากจริงๆส่วนศิษย์ที่เหลือก็ยังคงขาดความสามารถอยู่เมื่อเทียบกับพวกเขาศิษย์จำนวนมากได้สนทนากันอย่างมีชีวิตชีวาขณะพวกเขาดูที่กระจกหยวนศิษย์บางคนให้ความสนใจกับโจหยวนเมื่อพวกเขามองไปที่กระจกหยวนเสียงร้องความประหลาดใจก็ดังขึ้น นั่นมันหลัวเต้าจากยอดเขาแห่งดาบนี่ข้าไม่เชื่อเลยว่าเขาจะมาเจอโจหยวนได้เร็วขนาดนี้คำพูดของเขานั้นดึงดูดความสนใจจากศิษย์จำนวนมากในทันทีเหล่าศิษย์จำนวนมากต่างซุบซิบกันเมื่อได้เห็นบุคคลทั้งสองเผชิญหน้ากันในกระจก ไม่คิดเลยว่าเขาจะพบกับหลัวเต้าโจหยวนช่างโชคร้ายซะจริงใช่แล้วแม้ว่าศิษย์สายทองของยอดเขาแห่งดาบจะมีมากมายแต่หลัวเต้าก็ติดอันดับหนึ่งในสามแน่นอนว่าเขานั้นเป็นคนเก่งกาจพอสมควร ข้าได้ดูการต่อสู้ของศิษย์พี่หลัวเต้ามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเขาเอาชนะศิษย์ไปแล้วสามคนฮะก่อนหน้านี้โจหยวนก็ไม่ได้เอาชนะคู่ต่อสู้สี่คนได้หรือไงดูเหมือนว่าในที่สุดเขาก็ได้เจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งแล้ว การต่อสู้ระหว่างโจหยวนและหลัวเต้าเห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมันดึงดูดความสนใจของเหล่าศิษย์มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อข่าวการประทะกันของพวกเขาแผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วกูหงอี้ก็ตื่นตัวเช่นเดียวกันทำให้นางขมวดคิ้วนางเคยได้ยินชื่อเกี่ยวกับหลัวเต้าอยู่แล้วและรู้ดีว่าเขาเป็นคนที่น่าเกรงขามมากนางไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะเป็นศิษย์ยอดเขาแห่งดาบคนแรกที่โจหยวนได้พบเจอดูเหมือนว่าโชคของน้องชายโจหยวนจะไม่ดีเท่าไรนัก ข้างๆกูหงอี้ชินหลานก็รีตาลงและพูดด้วยรอยยิ้มประชดประชัน ที่สำคัญกว่านั้น เล่อเทียน ลู่เสวียนหยินและศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบคนอื่นๆก็กำลังมุ่งหน้ามาหาเขา หากโจหยวนยอมให้ตนเองถูกหลัวเต้าถ่วงเวลาเอาไว้มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นกู่หงอี้จ้องมองเขาอย่างเย็นชาแม้ว่านางจะไม่ได้ตอบโต้แต่นางก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากกำมือแน่นโจหยวนนั้นอยู่ในจุดที่ยากลำบากจริงๆ โจหยวนข้าขอให้เจ้าปลอดภัย โอ้นั่นพวกเขากำลังเริ่มกันแล้วฉินหลานหัวเราะเบาๆทันใดนั้นก็จ้องไปที่กระจก ความเยาะเย้ยปรากฏบนริมฝีปากฉินหลานขณะที่เขากล่าวฮ่าช่างเป็นคนที่กล้าหาญซะจริงเขากล้าใช้หมัดเปล่าของเขารับดาบของหลัวเต้าเหรอเขาไม่รู้หรือว่าพลังหยวนของศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบนั้นเฉียบคมที่สุดในนิกายชางซวนเขาเพิ่งเห็นโจหยวนยื่นแขนออกไปและจะคว้าดาบเอาไว้เหล่าศิษย์จำนวนมากที่อยู่โดยรอบต่างอุทานด้วยความตกใจศิษย์หญิงบางคนถึงกับหลับตาลงราวกับว่าคาดเดาไว้ว่ามือของโจหยวนจะถูกเฉือนออกเป็นชิ้นๆใบหน้าของกู่หงอี้ก็ซีดเผือกเช่นเดียวกันรอยยิ้มเยาะเย้ยบนริมฝีปากฉินหลานขยายกว้างขึ้นเขาจ้องไปที่กระจกพลังหยวนอย่างตั้งใจรอคอยจะเห็นชะตากรรมอันน่าสังเวชของโจหยวนอย่างกระตือรือร้นภายใต้การจ้องมองอันเข้มข้นของเขาเหล่าศิษย์ทุกคนต่างเฝ้าดูฝ่ามือโจหยวนที่เปลี่ยนเป็นสีทองในพริบตาก่อนที่เขาจะคว้าดาบมือของเขาเลื่อนลงมาตามดาบทำให้เกิดประกายไฟ ไม่ปรากฏแม้แต่หยดเลือดสักหยดเดียวต่อมาโจหยวนก็เปลี่ยนระยะห่างระหว่างพวกเขากับหลัวเต้าในทันทีและปล่อยหมัดอันทรงพลังเข้าที่ท้องของหลัวเต้าอย่างรุนแรงการต่อสู้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดอย่างรวดเร็วท่าทีศิษย์จำนวนมากหยุดลงกระทันหันจ้องมองไปที่ความไม่เชื่อหลัวเต้านั้นล้มลงกับพื้นอย่างช้าๆมันเป็นเพียงแค่หมัดเดียวหลัวเต้าศิษย์สายทองที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับที่สามจากยอดเขาแห่งดาบพ่ายแพ้เพียงแค่นั้นอย่างนั้นเหรอได้ยินเสียงกลืนน้ำลายดังๆติดต่อกันมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากผลลัพธ์ที่พวกเขาได้จินตนาการเอาไว้รอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าของฉินหลานยังไม่ทันยิ้มเสร็จค่อยๆแข็งขึ้นทีละน้อยไม่นานหลังจากนั้นบุมริมฝีปากของเขากระตุกขณะที่เขาอุทานเป็นไปได้ยังไงเขารับดาบของหลัวเต้าด้วยมือเปล่าได้ยังไง ด้วยความแข็งแกร่งของหลัวเต้าแม้แต่คนแข็งแกร่งอย่างเว่ยโยซวนก็อาจโดนฟันได้เมื่อเขาพยายามจะรับการโจมตีด้วยมือเปล่าแล้วผู้ที่มีพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สามอย่างโจหยวนทำได้ยังไง ข้างๆเขากูหงอี้ถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะมองเขาอย่างเฉยเมยแม้ว่านางจะไม่ได้พูดอะไรสักคำแต่การแสดงออกเยาะเย้ยในดวงตาของนางก็เพียงพอจะทำให้ใบหน้าของฉินหลานแสดงความเขินอายเมื่อสักครู่นี้เขาได้ล้อเลียนโจหยวนแต่ทันใดนั้นคำพูดของเขากลับมาตบหน้าเขาแทนอีกครั้ง ศิษย์พี่ฉินหลานถ้าท่านอยากดูจะไม่เป็นไรถ้าท่านอยู่เงียบๆและเก็บคำพูดของท่านไว้กับตนเองกูหงอี้พูดอย่างใจเย็นคำพูดของนางนั้นโหดร้ายมากไม่แสดงความเคารพต่อฉินหลานเลยใบหน้าฉินหลานเต็มไปด้วยความโกรธแต่เขาก็ไม่กล้าทำอะไรกับกูหงอี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลืนความโกรธนั้นลงไปสายตาอันมืดมนของเขาจับจ้องไปที่ร่างโจหยวนในกระจกขณะที่เขาสาบานในใจ มีอะไรให้มีความสุขกัน เมื่อเล่อเทียนปรากฏขึ้น เจ้าจะไม่มีช่วงเวลาดีๆอย่างแน่นอน บนยอดเขา เฉินไทหยวนและลูกศิษย์ของเขายืนอยู่ เมื่อพวกเขาเห็นฉากนี้เสียงโห่ร้องก็ดังขึ้นในทันที ก่อนหน้านี้พวกเขากังวลในใจเรื่องโจหยวนมาก ที่ขอบหน้าผา หลี่ชิงซานละสายตาและพูดว่า นั่นเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากสำหรับโจหยวน ความจริงที่ว่าเขาใช้มือเปล่า ต่อศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความกล้าหาญของเขาแล้ว เยาเยาตอบยังไม่ใส่ใจ นั่นก็แค่ศิษย์ตัวเล็กๆ หลี่ชิงซานอดไม่ได้จะตกใจกับคำพูดเหล่านี้ นางรู้สึกไม่พอใจ เขาอาจจะอ่อนแอเกินไปสำหรับเจ้า แต่ข้ากลัวว่ามันไม่เหมือนกับโจหยวน หลัวเต้าคงไม่ได้คาดคิดว่าโจหยวนจะทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ มิฉะนั้นแล้วเขาคงไม่พ่ายแพ้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าเขาจะเอาชนะหลัวเต้าได้ แต่ตอนนี้ก็ถูกกลิ่นหอมหยกอันน่าหลงไหลของจี้หลัวเต้าแล้ว ซึ่งเป็นกลิ่นหอมเฉพาะของยอดเขาแห่งดาบ ดังนั้นข้าเชื่อว่าศิษย์ทุกคนของยอดเขาแห่งดาบจะตามหาเขาเจอในไม่ช้า และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น เขาก็จะเดือดร้อน สถานการณ์ที่บุคคลเพียงคนเดียว สามารถรับมือกับศิษย์ทั้งหมดจากยอดเขาแห่งหนึ่งได้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในนิกายชางซวนของเรา เยาเยาจมอยู่ในความคิดชั่วขณะก่อนที่นางจะพูดอย่างจริงจัง เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หลี่ชิงซานหยุดชะงัก ดวงตาอันงดงามของนางจ้องมองไปที่ร่างชายหนุ่มในกระจกหยวน นางเงียบไปชั่วขณะก่อนจะพูดว่า ข้าหวังว่าเขาจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง ปึ๊บ ท่ามกลางป่าทึบ ร่างโจหยวนเหลือเพียงละอองควันขณะที่เขาวิ่งไป โดยทิ้งภาพหลอนอันเลือนลางไว้ในพื้นที่เบื้องหลังของเขา เขาได้ผลักดันความเร็วของเขาไปจนถึงขีดจำกัด แม้ว่าเขาไม่ได้กลิ่นจากร่างกายของเขาอีกต่อไปแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ว่ากำลังถูกตราตรึงด้วยกลิ่นที่จางและแปลกประหลาดอย่างยิ่ง กลิ่นนั้นแรงมากจนแทบจะรบไม่ออกเลย ดวงตาของเขากวาดมองไปทั่วบริเวณ เขารู้ว่าขณะนี้บรรดาศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบกำลังสร้างวงล้อมรอบเขาอยู่ ดวงตาเขามีประกายวูบไหวในความคิด ขณะที่เขาบ่นพึมพำ เนื่องจากพวกเจ้าอยากล่าข้านัก ข้าจะหาจุดเพื่อเตรียมพร้อมของขวัญชิ้นใหญ่ให้พวกเจ้าทุกคนเลย เมื่อคำพูดของเขาค่อยๆจางหายไป ร่างของเขาก็ผ่านไปแล้ว หายลับไปในป่าทึบทันที ไม่นานหลังจากที่ร่างโจหยวนหายไป ก็ได้ยินเสียงลมพัดแรง ร่างสองร่างตกลงบนกิ่งไม้หนาทึบ คู่นี้ประกอบไปด้วยชายและหญิง ได้แก่เล่อเทียนและลู่เสวียนหญิงจากยอดเขาแห่งดาบ เขาเร็วมากจริงๆ ลู่เสวียนหยินที่มีสีหน้าเย็นชา พูดขึ้น ในทางกลับกัน เล่อเทียนก็มีท่าทียิ้มแย้มตามปกติ ดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นพวกเราแล้ว ลู่เสวียนหยินขมวดคิ้ว ตอนนี้เขากำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดอย่างสิ้นหวัง การจะไล่ตามให้ทันก็คงยาก เล่อเทียนตอบยังไม่ใส่ใจ สัตว์ป่าที่ตื่นตระหนกจะวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเสมอ เมื่อมันหมดเรี่ยวแรงก็จะกลายเป็นเหยื่อง่ายๆ ศิษย์คนอื่นๆของยอดเขาแห่งดาบได้สร้างสิ่งกีดขวางรอบบริเวณนี้ไว้แล้ว ไม่มีทางที่เขาจะหลบหนีไปได้ เล่อเทียนเกาหน้าและถอนหายใจ ความกังวลเพียงอย่างเดียวของข้าก็คือ เป็นเรื่องที่น่าละอายเกินไปที่ศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบ ผู้มีความสามารถของเรามากมาย ต้องมาจัดการกับโจหยวนเพียงคนเดียว แต่ข้าไม่ชอบเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ดังนั้นข้าได้ทุ่มเทกับงานนี้ไปแล้ว ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุใดๆ ต้องทำลายความหวังที่เขามีให้หมดสิ้น ข้างๆ ลู่เสวียนหยินเห็นด้วยขณะที่นางกล่าว เด็กคนนั้นก็เป็นเด็กที่แปลกประหลาดคนหนึ่ง ดูเหมือนจะเกินความคาดหมายเสมอ ดวงตาอันสดใสของนางจ้องมองไปที่เล่อเทียนขณะนางยิ้ม แต่น่าเสียดายสำหรับเขา คราวนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับศิษย์พี่เล่อเทียน นางเห็นด้วยกับวิธีการต่างๆ อย่างพิถีพิถันของเล่อเทียน ท้ายที่สุดแล้วหากพวกเขาไม่สามารถจัดการกับโจหยวนได้ แม้จะส่งศิษย์จำนวนมากออกไป นั่นจะเป็นการทำลายชื่อเสียงของพวกเขาอย่างใหญ่หลวง เล่อเทียนหัวเราะเบาๆ ดวงตาของเขาหลีลงขณะมองไปยังทิศทางที่โจหยวนนั้นหายตัวไป เขาได้โบกมือ รอยยิ้มขี้เล่นปรากฏบนใบหน้า เตรียมตัวดึงตาข่าย ถึงเวลาแล้วที่โจหยวนจะสัมผัสกับวิธีการของยอดเขาแห่งดาบของพวกเรา เมื่อเวลาผ่านไป การต่อสู้ที่เกิดขึ้นในเทือกเขานั้นก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ศิษย์ที่เหลือก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนั้น ผู้เข้าร่วมที่เหลือค่อยๆเคลื่อนตัวไปสู่ความลึกของเทือกเขา ณ สถานที่แห่งหนึ่งในเทือกเขา ศิษย์สามคนจากยอดเขาเดียวกันกำลังเดินทางไปด้วยกัน พวกเขาเดินเบียดกันอย่างแน่นขนาด คอยมองสำรวจบริเวณโดยรอบอย่างระมัดระวังขณะที่เดิน พลังหยวนไหลเวียนรอบตัวพวกเขาพร้อมจะรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด ฟึบ ทั้งสามคนหันศีรษะไปทางขวาทันที เห็นเพียงร่างบางๆที่คล้ายกับกลุ่มฟัน เคลื่อนผ่านไปด้วยความเร็วที่เร็วเกินกว่าที่เขาจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ในทางกลับกัน พวกเขามองเห็นเพียงต้นไม้สั่นไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นั่นใครน่ะ พวกเขาตะโกนขณะที่พลังหยวนรอบตัวเขาพุ่งเร็วขึ้นเพื่อเตรียมโจมตี ก่อนที่พวกเขาจะปล่อยพลังหยวน ร่างที่คล้ายแสงวูบวาบก็หายไปจากสายตาแล้ว ทั้งสามคนตกตะลึงเมื่อหันมามองหน้ากัน เหงื่อเย็นปรากฏบนหน้าผากพวกเขาขณะที่พวกเขาพูด นั่นมันใครกัน เร็วเกินไปแล้ว พวกเขาไม่แม้กระทั่งจะสังเกตเห็นการปรากฏตัวของเขาก่อนที่จะหายไปซะอีก มันไม่เป็นไร ไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นใคร คนที่เร็วขนาดนั้น เราก็ไม่ควรไปตอแยด้วย หนึ่งในนั้นกล่าว อีกสองคนพยักหน้าเห็นด้วย ในขณะที่เขากำลังจะเปลี่ยนเส้นทาง พวกเขาก็รู้สึกถึงพลังหยวนอันทรงพลังที่แผ่มาจากทุกทิศทางอย่างรวดเร็ว ทำให้การแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งสามคนรีบรวมตัวกัน หลังชนกันอย่างรวดเร็ว โดยพลังหยวนพุ่งผ่านขณะพวกเขามองไปในทิศทางของพลังหยวนอย่างระมัดระวัง หลายสิบลมหายใจต่อมา กิ่งไม้ก็สั่นไหว ขณะที่ร่างเรืองแสงเจ็ดแสถุย ต้นไม้ก็สั่นไหว ขณะที่มีร่างเรืองแสงเจ็ดหรือแปดร่างพุ่งออกมา ยืนอยู่บนต้นไม้โดยรอบ จ้องมองกลุ่มคนด้วยความคุกคาม พวกเขามาจากยอดเขาแห่งดาบนี่ ดวงตาทั้งสามเบิกกว้างเมื่อมองเห็นรูปร่างที่เรืองแสงศิษย์ยอดเขาแห่งดาบจ้องมองไปที่ศิษย์หงหยาสามคนและตะโกนว่า ยอดเขาแห่งดาบกำลังตามล่าโจหยวนอยู่ และพวกเราหวังว่าคนอื่นๆจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว หลังจากทิ้งคำเหล่านี้เอาไว้ พวกเขาก็เพิกเฉยต่อสามคนและรีบออกไปอีกครั้ง ทั้งสามคนตกตะลึงเมื่อศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบจากไป ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็อดไม่ได้จะบ่นพึมพำ คิดไม่ถึงเลย ยอดเขาแห่งดาบจะออกล่าโจหยวน แต่นี่มันเกินความจำเป็นไปไหม ศิษย์คนหนึ่งขมวดคิ้วก่อนจะพูดด้วยความดูถูก ยอดเขาแห่งดาบช่างไร้ยางอายซะจริง โจหยวนเป็นเพียงศิษย์ใหม่คนหนึ่งเท่านั้น ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่า พวกเขาจะรวมกลุ่มกันโจมตีไปที่เขา อีกสองคนพยักหน้า หรือว่าร่างที่เราเห็นในก่อนหน้านี้จะเป็นโจหยวน เขาช่างโชคร้าย ที่มีศิษย์ยอดเขาแห่งดาบทั้งฝูงตามล่าเขา ข้ากลัวว่าคราวนี้เขาคงหนีไม่พ้นแล้ว ศิษย์ยอดเขาแห่งดาบชี้ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาจะไม่ยอมให้โจหยวนเป็นศิษย์สายม่วง ข่าวการล่าในครั้งนี้ทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ในบริเวณลึกของเทือกเขาอย่างรวดเร็ว ศิษย์จำนวนมากถอนหายใจด้วยความละอายใจต่อความไร้ยางอายของยอดเขาแห่งดาบและความโชคร้ายของโจหยวน แม้ว่าพวกเขาจะเห็นอกเห็นใจโจหยวน แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครวางแผนจะช่วยเหลือเขาเลย ท้ายที่สุดแล้วรากฐานโจหยวนก็อ่อนแอ และยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่สภาพที่ตกต่ำ ดังนั้นการช่วยเหลือเขาและเผชิญกับความโกรธแค้นของยอดเขาแห่งดาบจึงดูเหมือนไม่คุ้มค่าสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความวุ่นวายนอกเทือกเขา ศิษย์จำนวนมากแสดงความไม่เห็นด้วย การที่ยอดเขาแห่งดาบรวมตัวกันโจมตีโจหยวนนั้น ถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม แต่การวิพากษ์วิจารณ์ของพวกเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมอย่างแท้จริงในโลกใบนี้ ชื่อเสียงของโจหยวนนั้นเติบโตเร็วเกินไป มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะต้องประสบกับปฏิกิริยาตอบโต้ในที่สุด ผู้ที่โกรธแค้นที่สุดในหมู่พวกเขาก็คือศิษย์ของเฉินไทหยวน การกระทำของยอดเขาแห่งดาบแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ว่าพวกเขาไม่สนใจเฉินไทหยวนเลย ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถดำเนินการนี้ได้อย่างเปิดเผย โดยไม่ต้องกลัวการโต้ตอบใดๆ สีหน้าเฉินไทหยวนมืดลง ขณะที่ความโกรธฉายแวบผ่านดวงตา แต่ว่าในที่สุดเขาก็ระงับความโกรธด้วยการหายใจเข้าลึก การคัดเลือกศิษย์สายม่วงเป็นการทดสอบที่โหดร้าย และแทบไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ เขาจึงไม่มีเหตุผลที่จะยื่นเรียกร้อง หรือร้องเรียนไปต่อผู้นำนิกายชิงหยาง ดังนั้นโจหยวนต้องพึ่งพาตนเองผู้อาวุโสหลูซงและลูกศิษย์ของเขาก็โกรธ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาเป็นศิษย์จากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน ทำให้การกระทำของยอดเขาแห่งดาบเป็นการแสดงความไม่เคารพต่อพวกเขาด้วย เมื่อเผชิญหน้ากับฉากนี้ แม้แต่หลูหยานที่ไม่ชอบโจหยวน ก็ยังขมวดคิ้ว ขณะที่นางกัดฟันและพูดว่า ยอดเขาแห่งดาบช่างไร้ยางอาย ไม่มีอะไรที่นางทำได้นอกจากด่าออกไปดังๆ แม้ว่าผู้เข้าร่วมจากกลุ่มพวกเขาจะไปช่วยโจหยวน พวกเขาก็เป็นเพียงเหมือนตั๊กแตนที่อยู่หน้ารถเกวียนเท่านั้น ศิษย์คนอื่นๆที่อยู่โดยรอบนางก็เงียบไป หลู่หยานจ้องมองร่างที่กำลังวิ่งหนีขณะที่นางกัดฟัน โจหยวน ถ้าเจ้าสร้างความประหลาดใจให้กับข้าได้อีกครั้ง ตัวข้า ตัวข้า ตัวข้าจะยอมรับว่าอนาคตของเจ้า มีคุณสมบัติที่จะไล่ตามศิษย์พี่ซูชิงได้ เหล่าศิษย์รอบข้างนางต่างจ้องมองด้วยความตกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่แฟนตัวยงของศิษย์พี่ซูชิงอย่างนางพูดคำเช่นนี้ ลู่ยานจ้องมองกลับไปที่พวกเขาอย่างคุกคาม พวกเจ้ามองอะไร เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าเขาจะทำได้น่ะ พวกเขาทั้งหมดต่างปิดปากเงียบและส่ายหัว เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศิษย์สายทองชั้นยอดจากยอดเขาแห่งดาบ เขาจะพลิกสถานการณ์เพียงลำพังได้อย่างไร ตรงกันข้ามกับความโกรธแค้นของศิษย์ของเฉินไทหยวนและหลูซง ศิษย์ของลู่หงแสดงความยินดีกับความโชคร้ายของโจหยวน พวกเขาก็มาจากยอดเขาแห่งดาบ ไม่ได้ถือว่าตนเองเป็นศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกดีใจที่ตอนนี้โจหยวนถูกไล่ล่าโดยยอดเขาแห่งดาบ เมื่อก่อนเขาหยิ่งยโสมาก แต่ดูตอนนี้สิ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือหนีเหมือนสุนัขที่สูญเสียบ้านไปแล้ว ขณะที่ฝูงชนได้เฝ้าดู ร่างที่ติดตามลึกเข้าไปในเทือกเขา ในที่สุดเงาจางๆของยอดเขาทั้งสิบที่ปกคลุมไปด้วยหมอกก็เริ่มปรากฏในสายตา ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเริ่มเข้าใกล้จุดสิ้นสุดแล้ว ขณะเดียวกันโจหยวนก็พุ่งเข้าไปในหุบเขา หมอกหนาทึบลอยฟุ้งบดบังร่างกายของเขา ด้านหลังเขาได้ยินเสียงลมพัดแรงพร้อมกับร่างแสงร่างแล้วร่างเล่าลงมาจากท้องฟ้า ปิดกั้นหุบเขาทั้งหมด ร่างของเล่อเทียนและลู่เสวียนหยินก็ลงมาบนต้นไม้ยักษ์ พวกเขาจ้องมองไปยังหุบเขาเบื้องหน้า แลกเปลี่ยนสายตากัน ขณะที่รอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา หลังจากการไล่ตามอันยาวนาน สัตว์ป่าที่ตื่นตระหนกก็หมดความอดทนในที่สุด ไม่นานศิษย์จำนวนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในบริเวณใกล้หุบเขา ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบนั้น ใหญ่โตเกินไป ดึงดูดศิษย์จากยอดเขาอื่นๆเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ สายตาเล่อเทียนกวาดไปทั่วบริเวณนั้น ขณะที่เขาคำนับพร้อมกับรอยยิ้มจางๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องของระหว่างโจหยวนกับยอดเขาแห่งดาบของข้า พวกเราทำให้ใครเดือดร้อนไม่พอใจ ก็ต้องขออภัยด้วย เขาเตือนพวกคนอื่นอย่างมีนัยว่าไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้อง ดวงตาเหล่าศิษย์ที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วมีประกายความคิดแวบหนึ่ง ในที่สุดเขาก็ไม่ได้พูดอะไรตอบกลับ พวกเขาไม่ได้สนิทสนมกับโจหยวนมากขนาดนั้น แน่นอนว่าไม่ต้องการทำให้เล่อเทียนและลูกน้องของเขาต้องขุ่นเคือง อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความเห็นเช่นเดียวกัน ฮะ เล่อเทียน ยอดเขาแห่งดาบของพวกเจ้าช่างไร้ยางอาย หากเจ้ายังมีความกล้า จงไปสู้กับโจหยวนตัวต่อตัว อย่างน้อยเจ้าก็จะได้รับชัยชนะอย่างสมเกียรติ หากเจ้าชนะน่ะนะ ทำไมต้องใช้วิธีนี้ด้วยเล่า น้ำเสียงใสดังขึ้น เมื่อสาวแสนสวย ผู้เย้ายวนเดินออกมาและขมวดจมูกอย่างเย็นชา นั่นก็คือซูหวาน แห่งยอดเขาชางซวน นางนั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกูหงอี้ และกูหงอี้ก็ยังขอให้นางช่วยโจหยวนอีกด้วย ดังนั้นเมื่อนางเห็นโจหยวนถูกกลั่นแกล้ง นางจึงออกมาปกป้องเขา เล่อเทียนขมวดคิ้วไม่เห็นซูหวานก้าวเข้ามา ก่อนที่เล่อเทียนจะได้ตอบอะไร ก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นว่า สูหวาน เจ้ายังกล้ายุ่งเรื่องคนอื่นอีก ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีเวลาว่างมากเกินไป ทำไมเจ้าไม่มาลองยุ่งกับข้าดูเล่า ฝูงชนหันศีรษะไปมอง เห็นชายคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีดำเดินมา แม้ว่าเขาจะดูธรรมดาแต่ดวงตาของฝูงชนก็เบิกกว้างเมื่อเห็นใบหน้าของเขา หวังเฉินจากยอดเขาคุกสายฟ้า เขายังเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งผู้ชนะเลิศอีกด้วย หวังเฉิน สู่หวานขมวดคิ้วขณะพูดอย่างเย็นชา เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย หวังเฉินไม่แสดงสีหน้าใดๆ ไม่ตอบคำถาม ท่าทีของเขาชัดเจนอยู่แล้ว หากซูหวานเข้าขัดขวาง เขาก็จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดนาง ซูหวานกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ศิษย์คนอื่นๆส่ายหัวในใจ ดูเหมือนว่าเล่อเทียนตั้งใจจะกำจัดโจหยวน และได้เตรียมการไว้แล้วในกรณีที่มีคนพยายามช่วยเขา ตอนนี้มีคนมาหยุดซูหวานไปแล้ว ดูเหมือนชะตากรรมของโจหยวนจะถูกปิดผนึกไปแล้ว เล่อเทียนถอนสายตาออก เขาจ้องมองไปที่หุบเขาที่ถูกปิดล้อม ตาของเขาหลีลงในทันที เสียงเฉยเมยของเขาก็ดังขึ้น ไปเลย เมื่อได้ยินเสียงของเขาแล้ว เหล่าศิษย์ของยอดเขาแห่งดาวที่อยู่โดยรอบก็วิ่งเข้าไปในหุบเขาทันที บนยอดไม้ มุมริมฝีปากของลู่เสวียนหยินยกขึ้น นางก็ได้มองดูฉากนี้ โจหยวน ครั้งนี้เจ้าหนีไม่รอดแน่ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมันล้อมรอบอะไรโจหยวนขนาดนั้นเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ